จ้าแม่โอวันนี้นาลีจะส่งของไปให้นะคะ ก่อนส่งนาลี test ให้นะ test ให้ดูว่ามันใช้งานได้ฟังก์ชันไหนบ้าง โอเค มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ โอเคนะ สำหรับอันนี้เป็นปุ่มเดินหน้า ถ้าตรงกลางก็ตรงกลาง มาตรง back ก็จะเป็นถอยหลัง แล้วก็จะมีคันเร่งตรงนี้สำหรับเด็กที่ขับเองนะคะ ทีนี้มาเรื่องเพลงก็จะมี music กดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็คู่มือจะอยู่ที่นี่ เปลี่ยนเพลงได้เรื่อยๆเลยนะคะ หรือว่าถ้ามี เอ็ม พี สาม เป็นของตัวเอง สามารถเสียบเข้ากับรูนี้ได้เลย ก็สามารถฟังเพลงอื่นได้ที่นอกจากที่เครื่องกำหนดให้ โอเคนะคะ ลองดู อันนี้ปุ่มเปิดปิดเสียงนะ ปรับระดับเสียง ตัวนี้เป็นไฟหน้ารถนะคะ ไฟที่รถนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มีไฟที่รถ ไฟหน้า แล้วก็รอบข้างรถนะคะ โอเค ฟังก์ชันโดยรวมมีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ